เด็นของ สิ่งที่หารือกันก็คือมี ผู้เสพ นะผู้เสพหรือผู้ติด อยู่จำนวนหนึ่งที่ผ่านขั้นตอน กระบวนการของศาลมาแล้วแต่ไม่ได้ บอกให้บำบัด ตรงนี้ก็เป็นปัญหาที่ยังคาราคาซังอยู่ ของเก่า นะครับที่ระยะเวลา 3-4 ปีผ่านมานี้ประมาณ 100,000 ราย ใน 100,000 รายนี้ถ้าเราไม่ได้บำบัด เราคิดว่าน่าจะมีปัญหา ประกอบกับนโยบายของรัฐบาลพระท่านนายกรัฐมนตรีให้ดูแลให้ครบถ้วน เราก็ได้ดำเนินการว่าเราจะนำเอา 100,000 รายนี้เข้ามาบำบัดในขั้นตอนที่เกี่ยวข้องกับหลายๆกระทรวงอย่างไรทั้ง ยุติธรรมสาธารณสุขมหาดไทยกลาโหม เรื่องนี้ ต้องหารือ ทำงานร่วมกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัด จะต้องดำเนินการร่วมกันใน 100,000 รายนี้ และส่วนกระบวนการที่ ศาลไม่ได้สั่งให้มาบำบัดนะครับ เราอาจจะต้องหารือกันในเรื่องของกระบวนการ กฎหมายการปรับกฎหมายหรือการเพิ่มในส่วนของการดำเนินการเพื่อให้งานกระบวนการยุติธรรมให้มันครบถ้วนต่อไป เป็นดังนี้ครับ
สรุปว่าวันนี้เราก็ มา ติดตามเร่งรัด บำบัดรักษาและแก้ปัญหายาเสพติดที่ติดยาอยู่ แล้วก็ ในครั้งนั้นเนี่ยศาลได้สั่งตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 56 แต่ว่าเงื่อนไขจะมีอยู่ 10 ข้อ เงื่อนไขข้อที่ 4 คือให้เอาตัวไปบำบัด ฟื้นฟูรักษาที่ท่านสมศักดิ์ได้พูดเพราะว่า หลักการเนี่ยเราจะต้องใช้ แพทย์ ใช้สาธารณสุขคราวนี้ใช้แพทย์หรือใช้สาธารณสุขนำก็วันนี้ได้มารับกติกาที่ชัดเจนคือบางส่วนแพทย์หรือสาธารณสุขก็ต้องขอให้หน่วยทั้ง ฝ่ายปกครองคือผู้ว่าทางทหารหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยเนื่องจากจำนวนคนมากก็อาจไปรับไปฟื้นฟูต่อโดยหมอก็ เหมือนเป็นผู้ป่วยนอกแต่ผู้ป่วยนอกก็จะทำยังไงว่าพอไปอยู่ข้างนอกต้องไม่ทำให้ชุมชนเดือดร้อน จึงได้มาหารือกันเนี่ยต้องขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขมากวันนี้ได้สร้างความมั่นใจให้กับกระบวนการแก้ปัญหาครับ
ใน100,000 คนที่มาค่ะ เรามีบุคลากรหรือว่ามีสถานพยาบาลมินิธัญรักษ์ต่างๆอะค่ะ พร้อมหรือเปล่าอะคะ
ใน 100,000 คนเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็น ผู้เสพที่สีแดง นะสีแดงสีส้มไปทั้งหมดก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเขียว เราต้องคัดกรองเมื่อคัดกรองแล้วก็จะดำเนินการซึ่งทางกระทรวงก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
ผู้ป่วย 100,000 คนนี้ค่ะ ที่จำเป็นจะต้องดูแลด้วยแพทย์อย่างเดียวไหมคะ หรือว่าสามารถใช้การบำบัดด้วยยา หรือว่าเป็นผู้นำชุมชนก็สามารถดูแลได้
ถ้าเป็นสีเขียวก็บำบัดด้วยสังคมแต่เราต้อง คัดกรองนะครับถ้าเป็นสีส้ม สีแดงเราก็ต้องบำบัดด้วยยา
เจนเรื่องข้อกฎหมายที่จะนำตัวผู้เสพไปบำบัดเนี่ยค่ะระหว่างก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาเรื่องศาลเรื่องตำรวจนะคะตอนนี้มีการหารือข้อกฎหมายหรือว่าแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน
ให้เอาตัวผู้คนนี้ไปเข้าการบำบัดรักษาฟื้นฟูนะฮะ ในอาจจะเป็นช่องนั้นคือเมื่อศาลเพิ่มเงื่อนไขมาเราก็คงต้องมาคุยกันว่าก็ต้องขอเอาตัวไป มาสู่กระบวนการคัดกรองเราก็ต้องตั้งคณะร่วมกันทั้งสาธารณสุขทั้งคุมประพฤติแล้วคัดกรองว่าบุคคลคนนี้ อยู่ในขั้นไหนขั้นสีแดงขั้นสีส้มหรือขั้นเสพแต่ยังไม่ทำร้ายสังคมก็จะมีมาตรการทั้ง เท่าที่ฟังเมื่อสักครู่นี้วันนี้กระทรวงสาธารณสุขก็มีสถานบำบัดแล้วแพทย์เพิ่มขึ้นจากเดิมมาเป็นเท่าตัว